สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีน คลิปดวงชะตาราย 3 เดือนของคุณมาถึงแล้วค่ะ ดวงชะตาภาพรวมของคุณประจำเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ และมีนาคม 2569 ก่อนอื่นอนัญญาก็ต้องขออวยพรปีใหม่ให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาและราศีมีนนะคะ ขอให้ปี 2569 เป็นปีที่ดีของเพื่อนๆชาวมีนนะคะ มีความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง มีโชคลาภไม่ขาดสาย โชคดีตลอดปีค่ะ และสำหรับปัญหาอุปสรรคที่จะเข้ามา ก็ขอให้เพื่อนๆชาวมีนแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว อนัญญาขอให้ชาวมีนมีความสุขมากๆค่ะ เอาละค่ะ อย่างเช่นเคยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องอนัญญา6599ด้วยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เรามาอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกัน เรามาดูกันว่าดวงชะตา 3 เดือนนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณบ้าง เราจะโฟกัสที่จุดสำคัญ จุดใหญ่ๆนะคะ ตัวคุณ อาชีพการงาน การใช้ชีวิต ผู้ใหญ่ที่บ้าน เจ้านาย เพื่อนฝูง คู่ครอง การเงิน บุตรและบริวาร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ชาวมีน โอ้ คุณได้ไพ่ประจำตัว The Fool นะคะ โอเค Chariot โอ้ The Wheel of Fortune The Hangman โอ้ The Magician อ๋อ The Hierophant ว้าว คุณได้ไพ่7ใบบัดดี้ดีมากเลย คุณมีน อาจารย์ทำคลิปมา ของคุณนี่ดูดีสุดเลยนะ พลังงานไม่แรง ไม่หนัก โอ้โห บางลัคนานี่หนักมากค่ะ อือฮึ ค่ะ 3 เดือนนี้นะคะ เพื่อนๆชาวมีน คุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ คุณจะได้มีโอกาส ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ คุณมีโอกาสสนุกสนานกับชีวิตในบทบาทใหม่ คุณมีโอกาสได้ไปเริ่มต้น ทั้งชีวิตส่วนตัวและ ชีวิตทางด้านการงานของคุณใหม่ มีเรื่องของการเดินทางค่ะ มีเรื่องของการที่ คุณจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับการขยายกิจการขยายสาขา หรืออะไรที่มันเป็นดิจิทัลเทคโนโลยีที่เป็นลักษณะของ คมนาคม หรือโทรคมนาคมก็ได้ค่ะ คุณต้องแยกให้ออกนะ คมนาคมกับโทรคมนาคม ดิจิทัลเทคโนโลยีเกี่ยวกับคมนาคม ซึ่งอาจจะหมายถึงสายการบิน รถทัวร์ รถเมล์ Grab Bolt หรือโทรคมนาคม ซึ่งอาจจะหมายถึง เครือข่ายมือถือ หรืออินเทอร์เน็ต หรือโซเชียลมีเดีย อะไรได้หมดเลยนะคะ คุณจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มสังคมที่ค่อนข้างจะ มีความฉลาด กลุ่มที่น่าจะเป็นระดับ วิศวกรหรือ Engineering หรือกลุ่มคนที่ ทำอะไรไม่เหมือนใคร คิด ไม่เหมือนใคร แล้วเก่งมากๆ ถามว่าคุณเหนื่อยไหม เหนื่อย เพราะตัวคุณน่ะ ยังดูเป็นมือใหม่ในเรื่องนี้ แต่คุณมีนคุณไม่กลัว ที่จะเข้าไป บางทีคุณเป็นหน้าใหม่ในวงการนี้ แต่อายุคุณไม่น้อย ก็ได้นะคะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของคุณค่ะ แต่คุณใจเย็นค่ะ คุณนิ่ง แถมในเรื่องบางเรื่องคุณยังให้คำปรึกษาเขา แล้วคุณก็มีภาวะผู้นำสูงด้วยนะคะ สถานการณ์ทางการเงินของคุณดีมากค่ะ หาเงินได้ค่ะ เหมือนเสกเงินได้เลยนะ ผู้ใหญ่ของคุณก็ให้เงินนะ ก้อนใหญ่ด้วย แสดงว่าถ้าคุณมีนคนไหนเนี่ยคิดจะลงทุนนะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะ ให้เงินมาลงทุน หรือบาง <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> ขอโทษอีกครั้ง หรือในคุณมีนบางคนค่ะ เหมือนคุณจะเป็นลักษณะของนอมินีนะ ทำงานให้ผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย เยี่ยมเลยค่ะ ดีเลย นะ ถ้าคุณมีนคนไหนที่ทำงานเป็นพวกฟรีแลนซ์นะคะ ก็เป็น3เดือนที่ดีของคุณเลย และถ้าคุณมีนคนไหนที่ว่างงานอยู่ แล้วไม่มีงานทำ 3เดือนนี้คุณได้งานค่ะ และใครที่อยู่บ้านเฉยๆ อยากหาอะไรทำ คุณก็จะได้งานทำเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเหมือนดวงคุณพุ่งขึ้นมากเลยนะคะ บางครั้งคุณไม่รู้เรื่องไม่อะไรเลยค่ะ แต่ว่ามีคน มาชวนคุณ เอาข้อมูลมาให้คุณ ทำให้คุณตัดสินใจที่จะลงมือทำ เดินหน้า ลุยลงไปนะคะ เยี่ยม ดี ประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จ แบกรับภาระปัญหาบริหารจัดการไหม แบก ใน 3 เดือนนี้ค่ะ คุณจะก้าวสเต็ปแบบ ตอนเข้าไปเนี่ย หรือตอนเริ่มต้นทำ หรือตอนที่เริ่มต้นคิดอะค่ะ เหมือนเด็กน้อยอะค่ะ แต่ภายใน 3 เดือนอะ result หรือผลลัพธ์ที่ออกมา คุณเหมือนผู้บริหารระดับสูงเลยอะค่ะ ออกมาดีนะคะ เพราะว่า คนที่สนับสนุนคุณอะ support คุณนะคะ เขาเต็มที่กับคุณ และรวมถึงกลุ่มคนที่อยู่ใน แวดวงเนี้ย หรือเพื่อนฝูงคุณนะคะ เขาช่วยผลักดันคุณ เยอะมาก แล้วคุณก็ประสบความสำเร็จ แต่เช่นเดียวกันค่ะ จะมีคุณมีในบางกลุ่มในบางคนนะคะ คุณทำงานเหนื่อยหนักมาก คุณพยายามคิด ทำอะไรที่มันแปลกใหม่เพื่อที่จะผลักดันให้องค์กรของคุณ หรือ เพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ย พัฒนาและมองเห็นเรื่องของ ศักยภาพ innovation สิ่งแปลกใหม่ หรือนวัตกรรมใหม่ๆ แต่เขาไม่เอากับคุณด้วยค่ะ ทั้งที่คุณพยายามที่จะอธิบายทำให้เขาเข้าใจ แต่เขา ไม่เปิดรับ เขานิ่ง เขาเฉย และในคุณมีนบางคนที่ คุณได้งานมาโดยที่ไม่คาดฝัน ได้งานโปรเจกต์ใหญ่ๆมาแบบปุ๊บปั๊บ และเงินก็ก้อนใหญ่ด้วย ก็คือคุณมีโชคดีทางด้านการงานนั่นแหละค่ะ ลูกค้า เข้าหาคุณสั่งงานให้คุณปุ๊บปั๊บ แต่เป็นโปรเจกต์ระยะสั้น และต้องการ quick action มันจะมีเพื่อนคุณบางคนไม่ช่วยคุณเลยนะคะ เพื่อนร่วมงานนะ ไม่ช่วย แต่ก็จะมีบางคนที่ช่วย แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะดูอยู่เฉยๆแล้วไม่ช่วย เพราะเขาจะ รู้สึกว่ามัน ไม่ใช่งานของเขา แล้วก็เขาก็ ทั้งที่จริงๆแล้วเขาควรจะช่วย คุณก็อย่าเสียใจเลยค่ะ เพราะคุณต้องทำงานหนักมาก คุณต้องเหนื่อยมาก นะ และคุณมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นนะคะ จะได้นะ จะมีผู้ใหญ่ให้มา เยี่ยมไปเลย ดวงขึ้นจริงๆค่ะ คุณมีนคะ โหเงินเข้ามาเยอะมากเลยนะ หลายทางเลย อะ แล้วถ้าเกิดใครที่เล่นหุ้น trading เล่นคริปโต ได้เป็นกอบเป็นกำเลยค่ะคุณ ค่ะ และโดยเฉพาะถ้าคุณทำงานเป็นทีมกับเพื่อนนะ ผลักดันกันไปได้ถึงจุดไฮที่คุณต้องการนะคะ เป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่าผู้ใหญ่สนับสนุน นะคะ ได้เงินแล้วอย่าลืมเอาไปทำบุญบ้างนะคะ ต่อมาค่ะสำหรับ ชาวมีนที่มี ครอบครัวแล้วนะคะ บุตรหลานของท่านนะคะในเดือนนี้เอาแต่ใจตัวเองนิดนึงนะคะแต่ก็ ยังมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของเขาอยู่ค่ะอย่างเช่นเรื่องเรียนเรื่องทำการบ้านหรือการไปเรียนพิเศษหรือการที่เขาไป มีกิจกรรมพิเศษอย่างเช่นเล่นดนตรีหรือตอนเย็นเขาจะต้องฝึก กีฬาหรือเขาจะต้องทำอะไรในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ เขามีความรับผิดชอบค่อนข้างดีนะคะ มี อยากเอาแต่ใจตัวเองก็นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วเขารู้สึกว่าเขาจะมีความรับผิดชอบ ดีมากนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะชาวมีน เตือนท่านให้ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับอาการของตะคริวนะคะ นะมีโอกาสเป็นไปได้นะคะว่าท่านจะเป็นตะคริว นะแล้วเวลาคนแก่เป็นตะคริวเนี่ยจู่ๆแบบเดินมาเป็นตะคริวที่ขาที่ก้นที่นู่นที่นี่ก็ให้ท่านระมัดระวังเอาไว้ด้วยเนาะแล้วเวลาปวดกล้ามเนื้อก็ หาซื้อสเปรย์หรือยานวดเตรียมไว้ให้ท่าน ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ในบางท่านอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับระบบย่อยนะคะตัวคุณเองก็เหมือนกันค่ะให้ระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของระบบย่อยอาหารนะคะลำไส้ และโดยเฉพาะคนที่มีคนรักคู่ครองก็เตือนเหมือนกันค่ะให้ระวังน่าจะเป็นเรื่องของทานข้าวไม่ตรงเวลานะคะทำงานหนักแล้วก็ ใช้ชีวิตแบบ เต็มที่กับเรื่องที่คุณทำอะเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่นแล้วก็ ละเลยเรื่องของการใส่ใจนะคะมันจะทำให้คุณเป็นโรคกระเพาะแล้วก็โรคลำไส้รวมถึงระบบขับถ่ายตัวคุณเองให้ระวังเรื่องอะไรคะเป็นพิเศษ ทำงานหนักมากจนเกินไปนะคะอยู่กับโซเชียลมีเดียหรืออยู่กับพวกดิจิทัลอยู่กับพวกออนไลน์อยู่กับคอมพิวเตอร์อยู่กับมือถืออยู่กับหน้าจออะค่ะมากเกินไปให้ระวังอาการมึนให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับสมองให้ระวังเรื่องสายตานะคะเพราะฉะนั้นต้องบำรุงค่อนข้างเยอะนะคะดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพของตัวคุณเองด้วย อารมณ์ ไม่เหวี่ยงเท่าไหร่ นะแม้จะเหนื่อยยังประคับประคองได้ แต่ที่มันเหวี่ยงอะค่ะคือร่างกายของคุณ มันจะ มันจะเซ เพราะฉะนั้นลุกยืนนั่ง ค่อยๆนะคะเพราะดูเหมือน3เดือนนี้คุณจะทุ่มเทหนักมากเพื่อให้ประสบความสำเร็จเพราะ คนที่มอบหมายงานให้คุณ มาพร้อมเงินก้อนใหญ่มันเลยทำให้คุณทุ่มเทเต็มที่ และคุณต้องขับเคลื่อนนำอะไรหลายๆอย่างมากนะคะนั่นเป็นเดือนที่ดีเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีและตามมาอีก2เดือนที่ดี ที่คุณจะต้องเหนื่อยมากและคุณก็จะได้เงินเยอะมากด้วย นะ คุณเสียเงินให้คนอื่นได้คุณก็เสียเงินให้กับตัวเองได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ ไพ่ของคุณ มันดีมากๆจน แทบจะไม่มีอะไรต้องเตือนคุณนอกจาก 1 สุขภาพ 2 ดูแลเอาใจใส่ ตัวคุณเองและคู่ครองคนรัก ระมัดระวัง เรื่อง ตะคริวแล้วก็เรื่องระบบย่อยอาหารของผู้ใหญ่ของคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ ถ้าสิ่งที่คุณทำ มันถูกต้องตามระเบียบตามแบบแผน ถูกต้องตาม ศีลธรรมอันดีงาม ทุกอย่างจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ แบบ ระยะยาวและยั่งยืน แต่ถ้ามันมีอะไรที่ มันไม่ถูกต้อง คุณเองก็รู้ค่ะ ว่า ความสูญเสียและความเสียหายมันค่อนข้างจะรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้น อนัญญาแนะนำให้คุณ แบ่งเงินบางส่วนไปทำบุญนะคะ โอเค ชาวมีนคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็ เป็นพลังงานที่ดีนะแล้ว ถ้าคุณอยาก เสริมดวงชะตาของคุณนะคะ ให้ดีมากขึ้นกว่านี้นะ คุณไปไหว้พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะคะที่ท่านผายมืออย่างเงี้ยค่ะตอนเดินลงมานะจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้ว คุณจะประสบความสำเร็จและคุณจะเห็น ว่าอะไรคือช่องทางและอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องหรือแม้แต่คุณมีนท่านอื่นที่ประสบปัญหาหรืออยากได้รับความโชคดีหรือ อยากมีความเป็นสิริมงคลเข้ามานะคะในช่วง3เดือนนี้ ลองไป กราบไหว้บูชา พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกค่ะ แล้วทุกอย่างจะดี และคุณจะประสบความสำเร็จ มากๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะเป็น3เดือนที่ดีของคุณค่ะ ค่ะท้ายนี้ก่อนจากกันอนัญญาก็ขอให้เพื่อนๆชาวมีนกด Subscribe ให้กำลังใจอนัญญา6599ด้วยนะคะ เอาละค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ